สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการ สั้นๆทันสถานการณ์ ผมสุนัย จุลพงศธรนะครับพาท่านผู้ชมเนี่ย ให้มาทันสถานการณ์คุณภาพชีวิต ของคนในประเทศที่เป็นประชาธิปไตย และพัฒนาแล้วครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่อยู่ข้างๆนี่เป็นพี่ๆเพื่อนๆที่ เป็นผู้รักประชาธิปไตยในสหรัฐอเมริกาฮะ แล้วก็พาผมเนี่ยมาดูคุณภาพชีวิต เพื่อเปรียบให้เห็นว่า ประเทศที่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ย ส่วนใหญ่อยู่ในประเทศที่ปกครองด้วยระบบประชาธิปไตยทั้งนั้นครับ ประเทศไทยเราก็เดินหน้ามาพอสมควรนะครับ จาก ดั้งเดิมเลยเนี่ยพัฒนามา80กว่าปีในช่วงระยะเวลา10กว่าปีหลังมานี่นะครับตั้งแต่ที่ท่านทักษิณก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเริ่มได้ทำสิ่งหนึ่ง คือดูแลคนฐานรากคนยากคนจน คำว่าประชาธิปไตยที่หลายฝ่ายพยายามจะพูดบิดเบือนกันเหลือเกินนะครับว่า ประชาธิปไตยไม่ใช่แค่เรื่องเลือกตั้งเท่านั้นถูกต้องครับ ประชาธิปไตยไม่ใช่เรื่องการลงคะแนนเท่านั้นแต่การลงคะแนนมันเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งที่จะบอกว่าอำนาจจริงๆของประชาชนอยู่ที่ไหน และหัวใจของอำนาจในการลงคะแนนให้นี้แหละครับ ตัวสำคัญที่สุดอยู่ที่ระบบภาษีครับการจัดเก็บภาษี แล้วมาเป็นงบประมาณแผ่นดิน ในระบบประชาธิปไตยนั้นภาษีเก็บเหมือนกันครับ เมื่อเก็บภาษีแล้วลงไปเป็นงบประมาณแผ่นดินเขาลงไปให้ประชาชนเต็มๆครับ แต่บ้านเรานั้น วันนี้เราปกครองด้วยระบบเผด็จการ ระบบภาษีชัดเจนครับ แค่จะดูแลชาวนา จากกรณีจำนำข้าวเพื่อจะพยุงราคาข้าวให้สูงขึ้น เขายังไม่ยอมเสียงบประมาณส่วนนี้ลงไปช่วยชาวนาเลย แต่ทีช่วยรัฐวิสาหกิจการบินนี่อนุมัติเงินช่วยนี่ช่วยกันเลยครับนายธนาคารนี่เป็นแสนๆล้านก็ให้เลย ดังนั้นประชาธิปไตยที่ผมพูดถึงและวันนี้ที่พี่น้องเรากล้าที่จะมายืนบอกกับพี่น้องตรงนี้นะครับว่า ประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลายเนี่ยเขาปกครองด้วยระบบประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้งเป็นฐานของอำนาจในการจัดการ งบประมาณแผ่นดินครับ ดังนั้น สหรัฐอเมริกาก็ดีสหภาพยุโรปก็ดีที่เขายืนยันเรื่องระบบประชาธิปไตยนั้นมันไม่ได้แค่เรื่องการปกครองเท่านั้นแต่มันหมายถึงว่า ความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองโอกาสชีวิตของประชาชนมันจะดีขึ้น ด้วยเหตุนี้เองครับ เราจึงพา ท่านมาชมโดยเพื่อนๆพี่ๆทั้งหลายเนี่ยครับมาดูที่อุทยานแห่งนี้นะครับ อยู่ที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยแหละครับ ท่านดูรอบๆไปเนี่ยนะครับท่านจะเห็นรายการของเราที่พาโชว์จะมีแคมปิ้งจัดไว้สะอาดเรียบร้อยมีห้องน้ำสะอาดเรียบร้อยนะครับมีหลายจุดที่จะมาชมวิวดูสิครับนั่นก็คน ปีนเขาครับ ทั้งหมดนี้เป็นคุณภาพชีวิต ของคนที่อยู่ในประเทศที่มีระบบการปกครองด้วยระบบประชาธิปไตย และเม็ดเงินภาษีของเขา เขานำกลับมาดูแลถนนหนทางนำกลับมาดูแลในทุกๆด้านในการบริการสร้างคุณภาพชีวิตของที่นี่พูดถึงเรื่องการสวัสดิการของเรานี่โถ แค่30 บาทรักษาทุกโรคก็ยังโจมตีว่าเป็นระบบทักษิณ แค่เรียนฟรี ก็ยังกล่าวหาไปช่วยชาวนาก็บอกว่าเป็นระบบทักษิณ ผมไม่เข้าใจจริงๆครับพี่น้องครับ วันนี้คุณประยุทธ์จันทร์โอชา ผมอยากให้ท่านเข้าใจจริงๆสักทีเถอะว่าสิ่งที่ท่านบอกว่า ท่านจะสร้างประชาธิปไตยจากการยึดอำนาจเนี่ย ไม่มีที่ไหนเขาทำได้หรอกครับ และสิ่งที่ประชาชนเขาเสียหายมากที่สุดวันนี้ก็คือ เม็ดเงินภาษีของเขาเนี่ย มันถูกเบียดบัง โดยคนชั้นสูง เอางบประมาณแผ่นดินเก็บภาษีมาจากคนทั้งประเทศ แต่ไปกองไว้บริการข้าราชการกับคนชั้นสูงมากเหลือเกิน ดังนั้น เรื่องอย่างนี้ในบ้านเมืองเราเป็นมานานเต็มทีแล้วครับ พวกเราทุกคนเนี่ยนะฮะ ที่ยังยืนหยัดต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนั้น ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องล้มสถาบันครับ แต่เป็นเรื่องที่เราอยากจะเห็นการจัดการอย่างเป็นธรรมเสียทีเกี่ยวกับระบบงบประมาณแผ่นดินที่จะไหลไปสู่ประชาชน ดังนั้นวันนี้ พี่น้องครับ ท่านดูรายการสั้นๆทันสถานการณ์วันนี้ อยากให้ ท่านทั้งหลายได้รับกำลังใจจากพี่น้องของเรานี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ว่าเรายังยืนหยัดร่วมสู้เพื่อประชาธิปไตยกับท่านแล้วคุณประยุทธ์ ไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องส่งเอกสารมาเชิญไปปรับทัศนคตินะครับเพราะเราไม่พร้อมจะปรับทัศนคติกับคุณครับก่อนจากกันวันนี้ครับให้กำลังใจท่านครับ